ตอนนี้อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะครับ เรากำลังนั่งรถ shuttle bus เพื่อจะเข้าสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ ซึ่งอยู่ ที่ เกาหลีเนี่ยครับ พวกเราคณะผู้ประกอบการ สมาคมร้านอาหารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้มาเยือนประเทศเกาหลีนะครับจำนวน ยี่สิบสอง ท่านนะครับ ตอนนี้รถกำลังขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเข้า สวนสนุกเอเวอร์แลนด์รีสอร์ทนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศภายในรถนะครับ สังเกตดูช่วงนี้จะเป็นฤดูหนาวนะครับ เดือนมีนาคมวันนี้วันที่ วันที่หกนะครับ ก็คือช่วงนี้ยังอยู่ในฤดูหนาวช่วงฤดูหนาว ต้นไม้ก็ อย่างที่เห็นแล้วครับใบไม้ก็ไม่มีนะครับก็จะมีแต่กิ่งก้านแล้วก็ลำต้นนะครับ ซึ่ง ก็จะอีกระยะเวลาสักสองสามเดือนนะครับสองเดือนนะครับจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลินะครับ ช่วงนี้ก็ เนี่ยด้านล่างนี่จะเป็น เหมือนกับคราบหิมะอยู่นะครับซึ่งยังไม่หมดซะทีเดียว นั่นแหละครับด้านโน้นขาวๆก็จะเป็นคล้ายๆกับหิมะนะครับ ที่สวนสนุกเอเวอร์แลนด์นี้จะมีลานสกีลานหิมะด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมด้านใน ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปที่มาเที่ยว สวนสนุกแห่งนี้นะครับ สังเกตดูรถที่เกาหลีใต้นี่จะเป็นรถชาตินิยมครับจะเป็นรถฮุนได ซัมซุงแล้วก็ จะเป็น เดวูนะครับนี่ครับถึงแล้วครับด้านหน้า สวนสนุกเอเวอร์แลนด์ ใหญ่เป็นระดับสามของโลกนะครับที่นี่ครับ